สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพครับ TK บ้านสวนที่ดินนะครับ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ คลิปนี้จะพาไปดูแปลงไหนไปดูกันครับ สวนทุเรียนพร้อมบ้านนะครับ นี่ถนนหน้าแปลงเพื่อนบ้านเยอะนะครับ ทุเรียนอายุ 9 ปี 10 ไร่นะครับ นี่บ้านภายในสวนนะครับ ให้ผลแล้วนะครับ ด้านหลังติดคลองนะครับ มีบ้านหนึ่งหลัง บ่อน้ำหนึ่งบ่อ ห่างจากถนนลาดยาง 50 เมตรนะครับ พิกัดหมู่ที่ 6 ตำบลวังหว้า อำเภอแกลง จังหวัดระยอง ขายไร่ละ 800,000 บาทนะครับ สนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ ช่องทางติดต่อแอดมินใส่ไว้ใต้คลิปแล้วนะครับ ต้นสวยสมบูรณ์ครับ ใบสวย นี่ครับ ดินก็น่าจะดีนะครับ ดูหญ้าก็รู้นะครับ นี่ครับสระน้ำนะครับ น้ำท่าก็อุดมสมบูรณ์ครับ นี่หน้าแปลงนะครับ ทางถนนดินนะครับ ห่างจากถนนลาดยางนะครับ 50 เมตรเท่านั้นนะครับ เข้าไปนะครับ สนใจสอบถามได้ครับ ราคานี้ไม่ได้มีบ่อยครับ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ TK บ้านสวนที่ดินนะครับ 19,900 Subscribe นะครับ ฝากขายฝากลงคลิปติดต่อแอดมินเทพได้นะครับ ใต้คลิปนะครับ กดตรงคำว่าเพิ่มเติมนะครับ หรือจะติดต่อผู้ขายสวนนะครับ ก็ติดต่อโดยตรงได้เลยนะครับ ไม่ต้องผ่านแอดมินนะครับ ฝากไว้ด้วยครับ สวัสดีครับผม